สวัสดีจ้ะพี่น้องมาค่ะ กินส้มตำกับข้าวปุ้นกับสาวสาเด้อค่ะ มีหอยแมงภู่น้ำค่ะมื้อนี้ มีปลาส้มหรือปลาอ่า ไอแซลมอนนะคะแล้วก็แรดีดค่ะ มาค่ะพี่น้องจ้า ลุยมือเลยเด้อค่ะ พี่น้องจ้ามาค่ะ มาค่ะสัตว์เต็ดตีสี่ตีห้านี่นะคะพี่น้อง อืมพี่น้องจ๋า แซ่บ พ่อใหญ่กินแกงหอยแมงภู่ค่ะ แซ่บพี่น้อง สาวๆบ่กินข้าวแลงค่ะพี่น้อง ที่นี่หิวข้าวค่ะ ข้าวเย็นงดข้าวเย็นจ้ะ เปลือกมะนาวค่ะ อืม พี่น้อง นัวค่ะขอโทษขออภัย เมื่อนี่ก็จะว่าเป็นหยังค่อยว่าแปลงแซงดอกพี่น้อง คำว่าปลาส้มนี่ มีที่มาเด้อค่ะพี่น้อง ตะกี้เบิ่งหมอลำเขาบอกสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ น้องก็ ติดตามน้องเพิ่น สาวสาสิเป็น คล้ายๆกับสนับสนุน แม่หนูอยากกินปลาส้มมาซั่นความซื่อของสาวสาสาวสาสั่งปลาส้มไปเพิ่นกินเพิ่นว่าบ่แม่นว่าซั่นเพิ่นหมายถึงปลาแซลมอนนะคะ ความซื่อของสาวสาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เว้าแล้วก็หัวเราะกันเด้อพี่น้อง ไล่กลางไปแล้วล่ะสั่งไปให้ บัดใดแม่นเพิ่นหมายถึงปลาแซลมอน ก็เลยฮู้มาแต่นั้นมาว่าเพิ่นเอิ้นอีกศัพท์หนึ่งว่าปลาส้ม คือพ้อยามใดก็เว้านำกันก็หัวนำกันทุกมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อืม จ้ะ อืม อืม อืมมีแต่ตอนพริกพี่น้อง แซ่บค่ะ เอาละค่ะสาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อฝากติดตามในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า